เวลาที่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่มีการเปลี่ยนตัวผู้นำเนี่ยนะครับ โอ้โห มันสะเทือนไปทั้งวงการเลย แล้วล่าสุดก็ถึงคิวของ Spotify ครับ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วทำไมการก้าวลงจากตำแหน่งของ Daniel Ek ถึงอาจจะไม่ใช่ข่าวร้ายอย่างที่หลายคนคิด วันนี้เราจะมาถอดรหัสเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ ข่าวใหญ่ที่ออกมาเลยก็คือ Daniel Ek ผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น CEO ที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนจิตวิญญาณของ Spotify มาตลอดเนี่ยนะครับ เขาจะก้าวลงจากตำแหน่งในอีกประมาณปีครึ่งข้างหน้า ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากยุคสมัยของผู้ที่สร้างบริษัทสตรีมมิ่งเพลงที่ใหญ่ที่สุดในโลกขึ้นมากับมือเลยทีเดียว แล้วก็แน่นอนครับตลาดการเงินเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรที่ไม่แน่นอนอยู่แล้ว ทันทีที่ข่าวนี้ออกมาปุ๊บ หุ้นของ Spotify หรือว่า SPOT ก็ร่วงลงไปกว่า 4%เลย ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ ว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยกำลังกังวลกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อยู่ แต่เรื่องมันน่าสนใจตรงนี้ครับ ท่ามกลางความกังวลของตลาดเนี่ยกลับมีเสียงจากฝั่ง Wall Street ที่มองสวนทางกันแบบสุดๆ เลย พวกเขามองว่านี่อาจจะเป็นข่าวดีซะด้วยซ้ำ เอ๊ะ แล้วอะไรคือสิ่งที่ตลาดอาจจะมองข้ามไป เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมนักวิเคราะห์เขาถึงมองบวก เราต้องย้อนกลับไปดูรายละเอียดของการประกาศที่น่าตกใจครั้งนี้กันก่อนเลย ประเด็นที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้ตัวโตๆเลยก็คือ Daniel Ek เขาไม่ได้จะไปไหนนะครับ เขาแค่เปลี่ยนบทบาทจากการเป็นแม่ทัพที่ต้องคุมการรบในแต่ละวันเนี่ยไปสู่การเป็นนักวางยุทธศาสตร์ที่มองภาพรวมกำหนดทิศทางของอาณาจักรในระยะยาวแทน ตัวเขาเองเนี่ยเปรียบเทียบได้คมมากเลยนะครับว่า เหมือนการเปลี่ยนจากผู้เล่นมาเป็นโค้ชพูดง่ายๆก็คือเขายังอยู่ในเกม แต่แค่เปลี่ยนแต่การลงไปเตะในสนาม มายืนคุมเกมอยู่ข้างสนามแทน ซึ่งก็เป็นการส่งสัญญาณชัดๆ เลยว่า เขายังไม่ทิ้งทีมไปไหน และที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บนะครับ แต่มันเป็นการทำให้โครงสร้างที่พวกเขาเริ่มใช้กันเป็นการภายในมาตั้งแต่ปี 2023 เนี่ยเป็นทางการมากขึ้นเท่านั้นเอง คุณ Ek ถึงกับเรียกมันว่าเป็นวิวัฒนาการตามธรรมชาติของบริษัทเลยด้วยซ้ำ พอโค้ชขยับไปคุมเกมอยู่ข้างสนามแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครล่ะที่จะลงมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในสนามแทน ไปดูกันครับว่าโฉมหน้าผู้นำทีมชุดใหม่ของ Spotify เขาเป็นยังไงกัน
Spotify เขาเลือกใช้โมเดลที่น่าสนใจมากครับ นั่นก็คือ Co-CEO หรือว่า CEO คู่ โดยจะมีกุสตาฟ เซอร์เดอร์สตรอมซึ่งเป็นอัจฉริยะด้านผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยี มาทำงานคู่กับอเล็กซ์ นอสตรอมผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจและคอนเทนต์ ทั้งสองคนนี้เป็นลูกหม้อที่อยู่กับบริษัทมานานมาก เรียกได้ว่าคนหนึ่งสร้างอีกคนหนึ่งขาย โอ้โห เป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆครับ
ทั้งคู่เคยพูดติดตลกถึงการทำงานร่วมกันเอาไว้ด้วยนะครับว่าเหมือนได้สมองเพิ่มเป็น 2 เท่า ซึ่งมันก็สะท้อนวิสัยทัศน์ที่เป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็แนวทางการทำงานที่พร้อมจะเสริมซึ่งกันและกัน เพื่อขับเคลื่อนบริษัทไปข้างหน้านั่นเอง เอาละครับ พอเรารู้โครงสร้างใหม่แล้วก็กลับมาที่คำถามตั้งต้นของเรากัน ในเมื่อตลาดดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจ แล้วทำไมนักวิเคราะห์ตัวจริงใน Wall Street ถึงมองว่านี่เป็นเรื่องที่ดีล่ะ อะไรคือสิ่งที่พวกเขาเห็นต่างออกไปกันนะ นักวิเคราะห์อย่าง JP Morgan เนี่ยเขามองลึกกว่านั้นครับ เขามองว่าบทบาทใหม่ของคุณ Ek เนี่ยไม่ใช่แค่ประธานบอร์ดธรรมดาธรรมดา แต่จะมีส่วนร่วมกับการวางกลยุทธ์ แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอาเงินไปลงทุนตรงไหนอย่างใกล้ชิด ซึ่งมันช่วยสร้างความต่อเนื่องในการนำทัพ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันเป็นการส่งสัญญาณตัวใหญ่ ๆ ว่า Spotify กำลังเอาจริงเอาจังกับการเติบโตในระยะยาว ดังนั้น keyword สำคัญเลยก็คือคำนี้ครับ ประธานกรรมการบริหารสไตล์ยุโรป นี่ไม่ใช่ตำแหน่งกิตติมศักดิ์ที่ได้แต่นั่งหัวโต๊ะสวยๆนะครับ แต่เป็นตำแหน่งที่ยังคงมี power มีอิทธิพลในการกำหนดทิศทางของบริษัทอย่างมหาศาล ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้นักลงทุนสถาบันรายใหญ่ ๆ รู้สึกอุ่นใจขึ้นมา เรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ Spotify ไม่ใช่บริษัทแรกที่ใช้โมเดลนี้นะครับ พวกเขากำลังเดินตามรอยความสำเร็จของ Netflix ที่ใช้โมเดล Co-CEO มาแล้ว และที่เหนือกว่านั้นคือ Spotify มีไพ่เด็ดอยู่ในมือครับ เพราะว่า Ted Sarandos ซึ่งเป็น Co-CEO ของ Netflix ก็นั่งเป็นกรรมการอยู่ในบอร์ดของ Spotify ด้วย เรียกว่ามีพี่เลี้ยงระดับโลกคอยให้คำแนะนำอยู่ข้าง ๆ เลยทีเดียว การเปลี่ยนแปลงผู้นำครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่การตัดสินใจที่อยู่ดีๆ ก็เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในภาพที่ใหญ่กว่านั้น นั่นก็คือเส้นทางสู่การทำกำไรที่ Spotify เขาปรับกลยุทธ์มาตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเลย ไทม์ไลน์นี้มันโชว์ให้เห็นเลยครับว่า Spotify เขาเลือกที่จะเจ็บแต่จบ พวกเขาตัดสินใจเรื่องยากๆ มาหลายครั้งมาก ตั้งแต่การยกเลิกดีลพอดแคสต์ราคาแพง การปลดพนักงานไปจนถึงการขึ้นราคา ซึ่งทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเดียวกันเลยครับ นั่นคือการเปลี่ยนจากบริษัทที่เน้นการเติบโตของผู้ใช้งาน มาเป็นบริษัทที่สามารถทำกำไรได้อย่างยั่งยืน และผลลัพธ์ของความเจ็บปวดเหล่านั้นเนี่ยมันก็เริ่มปรากฏให้เห็นแล้วครับ ราคาหุ้นของ Spotify เนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าในช่วงปีที่ผ่านมา นี่คือบทพิสูจน์เลยว่ากลยุทธ์ที่พวกเขาเลือกเดินมาเนี่ยมันมาถูกทางแล้ว แล้วตลาดก็เริ่มเชื่อมั่นในทิศทางใหม่ของบริษัทแล้วด้วย โอเค เมื่อกลยุทธ์เริ่มเห็นผลแล้ว แล้วทางข้างหน้าล่ะครับ จะเป็นยังไงต่อไป เรามาดูผลการดำเนินงานล่าสุด แล้วก็วิสัยทัศน์ของพวกเขาที่จะนำไปสู่ปี 2026 กันครับ ผลประกอบการล่าสุดอาจจะดูมีทั้งดีและร้ายปนๆกันอยู่ รายได้อาจจะพลาดเป้าไว้นิดหน่อย แต่จุดที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ นั่นก็คือจำนวนผู้ใช้งานโดยรวม โดยเฉพาะสมาชิกแบบพรีเมียมเนี่ยยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่งมากๆ นี่แสดงให้เห็นว่าแม้จะขึ้นราคาไปแล้ว แต่ฐานลูกค้าของ Spotify ก็ยังเหนียวแน่น แล้วก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และคำพูดนี้ของคุณ Daniel Ek ก็เหมือนกับเป็นตอกย้ำปรัชญาของบริษัทให้เราทุกคนเข้าใจตรงกันครับว่า Spotify เขาไม่ได้มองแค่เกมสั้นๆ เขาสนใจเกมยาว คือการสร้างคุณค่าที่ยั่งยืนกับผู้ใช้งานไปตลอดชีวิต มากกว่าที่จะมานั่งกังวลกับตัวเลขในแต่ละไตรมาส สุดท้ายแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ของ Spotify เนี่ย มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจที่สุดไว้ โครงสร้างผู้นำแบบใหม่นี้ ที่ผสมผสานระหว่างวิสัยทัศน์ระยะยาวของโค้ชอย่าง Daniel Ek กับความคล่องตัวในการทำงานของผู้เล่นคู่ใหม่ อย่างกุสตาฟและอเล็กซ์จะสามารถสร้างสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างการสร้างนวัตกรรมเพื่ออนาคต กับการตอบสนองความคาดหวังของตลาดในปัจจุบันได้สำเร็จหรือไม่ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับสำหรับอนาคตของยักษ์ใหญ่แห่งวงการสตรีมมิ่งรายนี้